นกพงศกร หัวหน้าวงหมอลำคณะเสียงวิหกโผล่คอมเมนต์โพสต์ แพรวธิดา หลังสัมผัสได้ว่า อิงดาว ดุจดาริกา มาหา จากกรณีที่มีข่าวเศร้าของวงการหมอลำ อิงดาวดุจดาริกา นางเอกหมอลำคณะเสียงวิหก เสียชีวิตอย่างกะทันหันในวัย สามสิบ ปีเนื่องจากตกสระน้ำความลึก สอง เมตร มีคนในคณะหมอลำพบร่างจมอยู่ก้นสระ สร้างความตกใจและโศกเศร้ากับคนในครอบครัว เพื่อนร่วมอาชีพ และแฟนคลับเป็นอย่างมาก ทางด้าน นกพงศกร หัวหน้าวงหมอลำคณะเสียงวิหกก็เคลื่อนไหวแสดงความอาลัยผ่านทางเฟซบุ๊ก พงศกรซาเอ็นปากดีระบุว่า เสียใจที่สุดอิงเพื่อนจะอยู่ในใจและความทรงจำตลอดไป พร้อมอีโมจิหน้าร้องไห้ ส่วนทางด้าน แพรวธิดา นางเอกหมอลำเสียงวิหกคนสนิทของอิงดาวก็ได้มีการเคลื่อนไหวระบุว่า หนูมาหาพี่ใช่ไหม หนูมากอดพี่ใช่ไหม พี่รู้สึกได้อิงดาวดาริกา พร้อมอีโมจิร้องไห้ซึ่งทางนก พงศกรก็เข้ามาคอมเมนต์ว่ากำลังใจเด้อหล่าเอ้ย พร้อมอีโมจิร้องไห้